อัปเดตพัฒนาการต้นมะเดื่ออุทุมพรนะครับ เป็นไม้ผลเอาไว้ให้ ลูกชาย ดูเล่นนะครับ ลูกชายชอบผลไม้ เดี๋ยวมาลองดูกันว่าไปถึงไหนละ นี้ตั้งทรงไว้ครั้งแรกคือเดือนที่แล้วนะครับ เอาพวกกิ่งที่ไม่ได้ใช้ออกก่อน นี่ครับ มาลอง อัปเดตดูกันนะครับ นี่นะครับมะเดื่อที่เรา เพิ่ง เริ่มทำ ไม่นานนี้นะครับ ประมาณ หนึ่ง หนึ่งเดือนได้ก็ ตั้งทรงไว้ก่อน แล้วก็ เดี๋ยวรอทำขนาดกิ่ง แล้วก็ หวังว่าจะ ติดผลนะครับ เพราะว่า อยากเก็บไว้ให้ลูกดูนะครับ นี่อรพิมที่เรา ตั้งทรงไว้รอบก่อน เริ่มจะฟูขึ้นมาอีกแล้ว นี่เพมหน้า จากตอนแรกที่ไม่มีตำแหน่งก็เลย ตั้งกิ่งไปข้างหลังหนึ่งกิ่งนะครับ แล้วก็ ตั้งยอดกลับเข้ามา นี่ครับ ปัจจุบันยังรอขนาดนะครับ กิ่งนี้ก็ อยากได้อยู่นะครับ เลยเก็บไว้ก่อน นี่ครับ รอ ยอดยาวแล้วก็ใหญ่จนได้ขนาดเดี๋ยวค่อยตัดทดมา ทำกิ่งต่อนะครับ ชุดนี้ที่มีสามต้น นี่ต้นที่สอง ต้นที่สองนี่ก็ เปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันนะครับ เพราะว่า ทำเป็นซาก นี้ต้นที่สามของเพมหน้าชุดนี้ นี้ที่เอากลับมาจากบ้านพ่อแม่นะครับ เป็น หมากเมเปิลแอบซากนะครับ เป็นไม้ แอบซากหรือว่าเรียกว่าทานุเกะนะครับนี่ลองสังเกตดู ตัวลำต้นเล็กๆที่เอาไป อ่าไป อัดไว้อยู่ใน ซากที่ทำเซาะไว้เป็นร่องนะครับ นี่เริ่ม ใหญ่จนแน่นซากแล้วเราก็เอาขึ้นมาก่อนจริงๆปล่อยให้ใหญ่กว่านี้ก็จะ แน่นเลยแต่ว่า มันใหญ่และยาวเกินไปนะครับมันกินพื้นที่นะครับเลยเอาขึ้นมาก่อน ก็ประมาณนี้นะครับช่วงนี้ไม้ มี ย้ายเข้าบ้างนิดหน่อยแล้วก็ย้ายออกบ้างนิดหน่อยนะครับ พอ ย้ายออกไป นิดนิดหน่อยหน่อยก็รับเข้ามาเพิ่ม ระหว่างรอสร้างเอง ส่วนมอสก็เริ่มเขียวแล้วนะครับ ก็ขอให้มีความสุขกับการเลี้ยงต้นไม้กันทุกท่านนะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ